ล้ม
โดย
ในไหนจังว่าล้มเจ้านวล
มันหัวเด้บ่หัวมันเป็นมันหัวนะเพราะคิดว่า มันเป็นห้องธรรมดาเนาะก็คิดว่ามันบ่หัว
อ่า
ตัวเองก็ย่างออกกำลังกายปกติแล้วแบบล้มเลยหั้นนะ
โดย
บ่ได้เฮ็ดบ่หัวมันหัวลงหัน
โอ้
ก็เลยล้มเลย
ก็คือ ฝนหัว
โดย
หลังคามันหัวพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็ลงมาใส่พื้นนี่
โดย
ปัดนี้ปัดเจ้านนปัดแนมบ่เห็น ปัดย่างไปเหยียบน้ำมือล้มซัก
โดยล้มซ้ำ
ปาโตเจ็บบ่
เจ็บเติบอะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
เกือบ10 นาทีกว่าจะได้ลุก
ปาโต
มันเจ็บก้นเด้
บ่กระแทกลงเลย
ก้นที่ทาง
กราบสำบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิดสู่คู่สู่คนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะว่าสิอยู่ในและต่างประเทศบ่าวตูนก็ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเข้าสู่ช่อง บ่าวตูน Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะพ่อกับบ่าวตูนมานี่ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ป้าถนนหนทางค่อนข้างสิลำบากพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บุกบืนมาเพื่อสิฮอดพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ทั้งบ่ตูนก็ได้เอาเงิน มามอบให้สาวนุ่นเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเป็นจำนวนเงิน 1,000 บาทก็คือจากผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอยู่ทางฝั่งไทยพุ่นแหละเนาะเพิ่นได้ส่งเงินส่งคำมาให้ มาทางบ่ตูนนี่แหละ ให้ไปมอบให้ทางสาวนุ่นเนาะทางบ่ตูนก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้คือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นทาง พระอาจารย์เพิ่นอยู่ฝั่งไทยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปสาเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาทางบ่ตูนก็สิได้พาพี่พาน้อง เข้าไปหาทางสาวนุ่นเบิ่งน้ำกันแล้วก็สิไป อัปเดตเบิ่งอาการของสาวนุ่นเบิ่งน้ำกันเลยว่าเป็นจังใดหลังจาก ที่เฮาได้ถ่าย ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกับท่านหมอที่ว่าท่านหมอเพิ่นปฏิบัติให้เฮ็ด แต่ละ step step จังซี่นะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าสาวนุ่นได้เฮ็ดตามอยู่บ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือเว้านั่นแหละ ทางท่านหมอเพิ่นก็ชี้แจงแนะนำ กับสาวนุ่น ก็ควบคู่กันจังซี่นะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือทั้งโตสาวนุ่นนำแน่ทั้งท่านหมอเพิ่นนำแน่ ปฏิบัติช่วยกันเนาะเพื่อว่ามันก็สิได้เซาไวๆว่าซั่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ สิได้เข้าไปเบิ่งนำกันเลยบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่ต้นก็มาผู้เดียวมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางอาจารย์ลาวเพิ่นก็ลูกเพิ่นบ่สำบาย บ่ได้มามื้อนี้ทางอาจารย์เตียงเฮาก็ ติดเวียกอีกทางหนึงเนาะทางบ่ต้นก็ได้เดินทางมาผู้เดียวนำเงินมามอบให้ทางสาวนุ่นเพิ่น ปะเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เข้าไปในพุ่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ภาพค่อนข้างสิสั่นหน่อยเด้อเพราะว่าบ่ตูนบ่มีไม้กันสั่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยใส่ขากล้องเอา ธรรมดาเนาะ คือว่าเราสิย้ายห้องหยังนำแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะแต่ก็ไปถามเบิ่งนำกันเลยว่าจังไดเนาะ ก็คือทางบ่ตูนนี่แหละได้พาไปเบิ่งห้องนั่นก็ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าทางบ่ตูนก็บ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะเพราะว่าอยู่นี่ว่ามันค่อนข้างสิมีปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างกับ น้ำในนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คือว่า ห้องมันรั่วบ่หรือใดๆทางบ่ตูนก็ ได้ยิน คลิป ได้ยินในคลิปของลุงเฮิมเนาะทางสนุนเพิ่นได้เว้าสู่ฟังอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่ไสเด้บาดนี่ สนุนอยู่บ่น้อ
อยู่
โอ้ยอยู่ในผู้พี่น้องเอ้ยเนาะเฮ็ดหยังอยู่เด้นั่น คือมืดแท้ หากมาแตะนวดบ่
โดยมาจะนวดแล้วกันนางนวดต่อ
โอ้พี่น้องเอ้ยไผก็คือบ่เปิดแหน่อันนี้มืดแท้อันนี้
ได้เปิดผมเอี่ยมเนี่ย
โอ้ยเปิดปองเยี่ยมก็เปิดไฟนำแหน่เห็นว่าก็ได้ ใส่ พอสิได้แจ้งๆแน่นอยนึง บอกนึกว่าหลอดไฟขาดพี่น้องเอ้ย
เออได้ถูกหลอดเลย
โอ้ <laughs> ถูกหลอกเลยแล้วมันจึงได้แจ้งเนาะ เฮ็ดหยังอะน่ะ
นวด
นวด
บีบเส้นบีบเอ็น
บีบเส้นบีบเอ็นโอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะโดยเอาสำบายดีเด้อสนุนเด้อ
โดยสบายดีเจ้า
โดยกราบงามแล้วบาดนี่ เนาะ
เลย
โอ้คักคักคักพี่น้องเอ้ย มันยังน้ำมันยังน่ะ
มันอันนี้พ่อมันให้มา พ่อนวดนะให้มา
บ่ โอ้
ขายน้ำมันเรืองได้จังไรแหละ
โอ้โดย น้ำมันนวด
เลย
มันเป็นคล้ายๆแบบน้ำมันไม่ได้สนุน
น้ำมันอันนี้เป็นน้ำมันแต่ไทยที่ว่า
บ่ โอ
น้ำมันเป็นหล้อด มันจะมีน้ำมันเขียวน้ำมันเหลืองน้ำมันนั่นนะ
โดย
ตีน้ำกันนะ
แต่ น้ำมันงูเหลือมที่ว่าทางพ่อผู้ใหญ่เพิ่นได้ส่งมาให้ก็ได้นวดคือกันบ่
นวดแต่นวดแต่กลางคืน
นวดกลางคืน โอ้โดยพี่น้องเอ้ย ไปนวดมาแล้วเรียบร้อย
เลย
กินข้าวแล้วบ่
กินแล้ว
กินแล้ว ได้หยังกินมื้อนี้
กินข้าวปุ้น
ข้าวปุ้นอีกแล้วป๊าดโตกินแต่ข้าวปุ้นแท้เจ้าก็ได้ กับข้าวบ่มีบ่แถวนั้นน่ะ
กะมันหากินยาก
แถวนั้นนะ
บ่ค่อยมีเลยบ่ค่อยมี
อ้าวสร้างว่าแต่เด้พี่น้องเอ้ย แต่ละมื้อนี่กินแต่ข้าวปุ้นบ่ไปนวดนะ
แม่น ออกจากหันโนดออกจากเฮือนเพิ่นแล้วก็แวะกินข้าวปุ้นเลยมันขายอยู่ทางหน้า
พี่น้องเอ้ยเนาะมันใกล้
เลย
หน่อยพี่น้องเอ้ย ฟ้าลงฝนตกนี่แหละคือจังว่าได้ยินว่าห้องรั่วบ่
เลย
ห้องมันรั่วรั่วอยู่ไสน่ะ
ได้ค่ะ ยามฝน
โอ้อยู่วังใกล้หลอดไฟนั่นบ่
เลยแล้วก็ทางหน้ามันก็เปื้อนนะ
อ๋อโดยพี่น้องเอ้ย หน้าบ้านมันก็เปื้อนพร้อมบ่สะนน
เลย
มันรั่วบ่ตั้งหน้าบ้านก็ได้หรือจังใด
ทางหน้าบ้านก็หน้าหางลิ้นมันก็หัว
อ๋อมันเป็นขี้ไคลน้ำแถวพื้นนี่เนาะ
ว่าหัว เลย เลย
ผัดย่างไปย่างมา
หัวมาฮอดประตู
ฮอดพี่
เขาเลย
ป๊าด
เป็นเมือกเป็นขี้ไคลเป็นเท้าหมด
โดย โอ้มันเป็นตาย้านเด้อจ้ะนี่เนาะ
เลย
ย่างไปย่างมาพี่น้องเอ้ยทั้งสะนนเราก็บ่แข็ง
ย่างไปนั้น ล่มพร้อมแล้วนั่นน่ะ
ฮะ
นั่นล่มพร้อมแล้ว
ล้ม
เลย
นี่ไหนจังว่าล้มสะนน
มันหัวเด้บ่หัวมันเป็นมันหัวนะเพราะคิดว่า มันเป็นห้องธรรมดาเนาะก็คิดว่ามันบ่หัว
อ่า
ตัวเองก็ย่างออกกำลังกายปกติแล้วแบบล้มเลยหั้นนะ
โดย
บ่ได้เฮ็ดบ่หัวมันหัวลงหัน
โอ้
ก็เลยล้มเลย
ก็คือ พ่นหัว
เลย
หลังคามันหัวพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็ลงมาใส่พื้นนี่
เลย
ปัดเจ้านุ่นปัดแนมบ่เห็น ปัดย่างไปเหยียบน้ำมือล้มซัก
เลยล้มซ้ำ
ปาโตเจ็บบ่
เจ็บเติบอะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
เกือบ10 นาทีกว่าจะได้ลุก
ปาโต
มันเจ็บก้นเด้
บ่กระแทกลงเลย
ก้นอยู่ทางเลยนะ
โอ้ยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย นี่บ่สาเหตุที่เจ้าอยากให้ย้ายห้องนั่นก็ได้
เลยแล้วก็อยู่พุ่นมันก็ไกล้หม้องนวดแน่นะ
โอ โดย
มันก็บ่ไกลปานใด
แม่นอยู่ได้พ่อแม่พี่น้องอะเนาะทางบ่ต้นนี่ล่ะก็ มื้อวานนี่เนาะหรือว่ามื้อก่อนเนาะฉะนั้นเนาะมื้อก่อน ทางเฮาออกมาแต่ นั่งโอลมกับท่านหมอเพิ่นเนาะมื้อน่ะ
เออ
แล้วก็ทางสนนเพิ่นก็ได้ว่าให้บ่ตูนพาไปเบิ่งห้องใหม่แน่ว่าซั่น ทางสนนเพิ่นก็ได้ลมก่อนหน้านั้นแล้วกับเจ้าของห้องเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่ตูนก็ได้พาเราไปก็ใกล้ๆกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยใกล้กว่า หม่องเราพักอยู่ปัจจุบันนี้เนาะสนน
เลย
ประมาณ ฮอดบ่10 เมตร จากหม่องพักกลับมาหาหม่องนวดนะอยู่บ่อนใหม่นะ
ประมาณนั้นแหละ
ประมาณนั้นเนาะบ่ไกลพี่น้องเอ้ยเนาะใกล้ๆนึงแต่ตรงนี้มันไกลจากหม่องพักปัจจุบันนี่ไปหาหม่องนวดก็ที่ว่าแล้วก็1 กิโลพุ่นแหละ ไกลอยู่เนาะ
เลย
ก็คือ ทางเราก็ได้ไปเบิ่งก่อนหน้านั้นทางบ่ตุนก็ได้พาไปเนาะก็ได้โอ้ร่มกันอยู่เท่าใดก็ค่าห้องอยู่พุ่นนะ
500,000
500,000.
โดย
500,000 ซ้ำกัน โดยพี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่นี่ก็ถ้าเกิดว่ามันบ่ฮั่วหรือจังใดตั้งจำนวนเพิ่นก็บ่อยากย้ายดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นมันไปยากมายากหั้นนะ
เวลาฝนตกแห้งๆบ่มันสิรั่วอยู่นี่นะ
แม่น
เพราะว่าช่วงนี้ผัด
ฝนตกแฮงมันจั่งรั่วแล้วก็ทางนอกนี่ก็คือแบบมันไปยากตลอดแหละคันว่าฝนตก
น้ำมันขัง
แม่น
มันเปื้อนพ่อแม่พี่น้องอันนี้ก็คือมันยุบไปได้เห็นสิเป็นขี้ไคลน้ำจังซี่แหละพี่น้องเอ้ยปุ๊ อยู่ด้านนอกเนาะ มันตกมาคักนี่น้ำเต็มอยู่แถวนี้นะมันหัวลงจากหางดินอยู่หม่องนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะ ตั้งสำนวนเพิ่นก็ได้แบบค่อนข้างสิลำบากแน่หน่อยนึงเนาะ มันลดยากพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะห้องก็ห้องหัวบัดที่นี่ถ้าห้องบ่หัวก็ยังว่าอีกทางนึงเนาะ ยังว่าอีกแบบนึง
โดย
เฮ็ดจังได๋ซะบัดนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทั้งสาวนนท์เราก็ สิว่าเราก็อยู่ยากนั่นแหละห้องมันหัวว่าซั่น มื้อล้มเจ็บป๊าเพื่อสิลุกได้เป็น10นาทีพุ่นว่าเจ้าว่ะ
โดย
โอ
เกือบนั่นแห้ละ นอนนั่นแหละแบบนึกว่ามันเจ็บนั่นน่ะโทษเด้อ
<laughs> นอนอยู่นั่นแหละ ยังสิซ้ำพุ่นไปอีกแล้วซั่นอันนี้เนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ย โอ้ย มื้อใดซะออกมื้อใดซะย้าย
ว่ามื้ออื่นมื้อฮื้อนี่แหละว่ามื้ออื่นได้จั่งใดล่ะ
มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่
โดย
เจ้าสิเอาไปจังได๋ซะของนั่นน่ะ
แต่ก็ว่าสิให้สำล้อแหล้วมาเอา
สามล้อ
โดย
โอ้ย
แต่ลุงเฮิมก็บอกว่าให้บอกลาวคันว่านั่นก็ได้แต่ว่าก็เบิ่งก่อนว่า บางทีก็เกรงใจเลาแหน่หั้นนะ
โดยพี่น้องเอ้ยจ้างสามล้อ
โดย
ว้าวมันก็ที่นงที่นอนนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็ พวกโต๊ะพวกตั้งเราเนี่ยนี่ห้องกับของกับข้าวอิหยัง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โตก็สอนกัน
โดยก็บ่ได้ปานใดเนาะก็มีแต่ว่า รบกวนนี่แหละคำว่าลุงเฮิมแล้วเข้ามาก็มีแต่ว่า รบกวนให้เรา ไปส่งเพราะว่ามันก็บ่ได้ไกล เพราะว่าทั้งบ่บุญก็มาเมื่อวานนี่พ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดย
ก็รบกวนหาแหน่ว่านี่เราบ่ใจลำดอกเพราะว่า ซอยอยู่แล้วนะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่า ทั้ง เฮาหรือว่าทั้งบ่เตียงบ่ได้ลงไปฝั่งไทยบ่ได้ข้ามไปก็ เสบ่เตียงเพิ่นมาขนไปก็ได้อยู่
โดย
เนาะแต่ว่าบัดเจ้าว่าสิย้ายมื้ออื่นบ่
โดย โดย
ย้ายมื้ออื่นบ่ฮื้อนี่บัดทั้งแต่ข่อยบัด
เพราะว่า ความหมายคือทางนี้นั่นไปยามใดเพิ่นก็ว่าแต่ว่าอยู่พุ่นนั่นนัดเพิ่นไว้แล้วนะ
โอ้ทั้งหม่องที่เฮาสิไปเช่าหม่องใหม่นั่นบ่
โดย
นัดเพิ่นมื้อใด
บอกเพิ่นมื้อนั้นว่ามื้อฮื้อสิมา
โอ้
เพราะว่าเพิ่นถามว่าสิมามื้อใดก็คือเพิ่นอยากให้เราไปไวหั้นนะ กษัตริย์เพิ่นก็บ่อันนั้นดอก
โดย
ก็เลยอยาก ไปหั้นนะ
อืมก็
ย้านเพิ่นรอโดนหั้นนะย้านเพิ่น ให้คนอื่นเซาก่อนว่าซั่นซะ
โดย ก็มีแต่ว่า รบกวนทั้งลุงเฮิมทั้งบ่าวบุญเพิ่นแหละเนาะ
โดย
ฝากให้เด้อเนาะมาลุงเฮิม บ่าวบุญเนาะ บ่าวเสียงที่ว่ายังบ่ทันได้
โดย
บ่ทันได้ไปบ่ได้ข้ามไปกับทีมกับชุมเฮาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็ทีมงานเฮาก็ยังอยู่เว้าดีก็ได้เนาะแต่ว่านั่นก็ ฮอดมื้อมันน่ะก็สนนก็ ลองโทรหาก็ได้เนาะ
โดย
ก็รบกวนเพิ่นก็ไปส่งให้ใกล้ๆนี่หรอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็มีแต่ว่าทั้งเฮานี่บัดได้ลง สิลงไปไทยเพราะว่าสิได้พากัน ลงไปนี่ก็มีกันอยู่ 3-4 คน ก็คือทางอาจารย์เฮาแจ้งไปเกินๆไว้นั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็มี
โดย
ทางเฮาแน่ ทางบ่ตูนแล้วก็บ่เตียงบ่าวจันบ่าวยาวนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะลงไปเป็นหมู่เป็นคู่กันเนาะเพราะว่าลงไปนำกันหลายคนก็ สิดีพอได้ซอยกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมีหยังก็ปรึกษาหารือกันเนาะลงในครั้งนี้ ก็ลงไปผ่าตัดน้องหมูนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยซึ่งพ่อแม่พี่น้อง อาจสิรู้จักกันดีเนาะ ทางอาจารย์เนาะก็แจ้งไปแล้วเกินๆไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางบ่ต้นก็ มาเมื่อนี้เนาะเจ้านุ่นเด้ ก็ มีแต่ว่าทางบ่ต้นนี่ก็ สิเอาเงินมามอบให้ ทางสาวนนท์ จากผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทางฝั่งไทย เนาะ ก็เป็นจำนวนเงิน 1,000 บาทพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดย
ได้ฝากมาให้สาวนนท์เพิ่นเนาะก็เป็น พระอาจารย์เพิ่นอยู่ฝั่งไทยเพิ่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นสงสารทั้งสาวนนท์ว่าซั่น เนาะก็ได้ส่งเงินมาให้ พอได้ ซื้ออยู่ซื้อกินเนาะ
โดย
ซื้อ แนวอยู่แนวกินนั่นแหละก็ค่าหงค่าห้องเนาะก็ พอได้ซอยๆกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาสั่นสาวนนท์เลย เอา
โดยขอขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อขอบคุณหลายๆอาจารย์
โดย เอาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเอามีแต่ให้ทั้งสาวนนท์อวยพรอวยชัยให้ทั้งผู้ใหญ่เพิ่นแหน่เด้อ
โดย
โดย
ก็ขอขอบคุณหลายๆจ้ะที่ว่า พระอาจารย์อยู่ฝั่งไทยเพิ่น ส่งเงินมาให้ ซอยค่าห้องเช่าที่ย้ายห้องนั่นนะ เพิ่นว่าแบบว่าขอบคุณเพิ่นหลายๆขอให้เพิ่นสุขภาพแข็งแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีขอให้เพิ่น อยู่ดีมีแรงขอให้เพิ่น
โดย
โดย
ทางสาวนนท์เพิ่นก็
ขอบคุณหลายๆจ้ะ
โดยอวยพรอวยชัยก็คือว่าแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางเราก็บ่ค่อยเก่งแน่เนาะก็มีแต่ว่าขอให้พระอาจารย์เพิ่นเนาะอยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะสาวนนท์เนาะ
โดย โดย
คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมคำมุ่งมั่นดังปรารถนาเนาะบ่ว่าสิเฮ็ดหยังก็ตามแต่เนาะก็ขอให้เจริญยิ่งๆขึ้นไปเนาะ
โดย
พระอาจารย์ให้มาส่ำใดก็ขอให้กลับคืนไปหาพระอาจารย์ร้อยเท่าพันเท่าเด้อเนาะ
เจ้า
โดยพี่น้องเอ้ยเอาซะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ขอบคุณหลายๆ
สรุปแล้วนี่สาวนนท์สิย้ายห้อง
โดย
เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็บ่ติเราเนาะห้องมันรั่ว มันอยู่ยากลำบากพ่อแม่พี่น้องเอ้ยห้องมันรั่วยามฟ้าลงฝนตกช่วงนี้ก็ฤดูฝนซ้ำ ตกอยู่ว่าซั่นป๊าเป็นทิศปลายแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตกกระหน่ำลงมา ห้องนั่นก็บ่ต้นก็เห็นอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็ถึงแม้ว่ามันก็บ่ใหญ่ส่ำห้องนี้หรอกแต่ว่า
น้อย
มันแคบอยู่แต่ว่า
แคบ แต่มันก็
ห้องมันก็
ไปง่ายมาง่ายสะดวกสบาย
โดย มันก็ใกล้หม้องนวดแน่น่ะกับห้องเพิ่นก็
โดย
ก็บ่รั่วมันก็สะอาดสะอ้านอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
ก็บ่ได้ว่าพุ่นว่าพี่เนาะห้องอยู่นี่ก็ สุดยอดแต่ว่าตูนก็มักอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะมันหนึ่งมามันกว้างจังซี่นะเนาะเนาะสาวนนท์เนาะ
มันก็ดีกว้างอยู่ โดยมันกว้าง
เสียแต่ว่ามันรั่วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมันรั่ว มันรั่วแล้วบัดนี้มันหยดลงมาแล้วมันเปียกเนี่ยบัดนี้สาวนนท์เราผัด มื่นล้มจังซี่นะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าฟ้าลงฝนตกเนาะมันก็บ่ว่าไปทางเราก็เดินไปมาก็ค่อนข้างลำบากเนาะ ยากอยู่พี่น้องเอ้ย ก็มีแต่ ให้กำลังใจสาวนนท์นั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็ให้เซาไวๆเด้อสาวนนท์เด้อ
โดยขอบใจหลายๆขอบใจหลาย
โดยเชื่ออยู่ดอกว่าFC เพิ่นก็ท่าเบิ่งอยู่
ๆโดย
ก็ปฏิบัติ
ขอบพระคุณหลายๆจ้ะขอบคุณหลาย
โดยก็ปฏิบัติตามนั่นแหละคือทางท่านหมอเพิ่นแนะนำน่ะ
ๆโดย
โดยควบคู่กันเด้อ
โดย
เพิ่นเฮ็ดใดก็ที่ว่า เพิ่นได้ บอกได้ สั่งมาก็เจ้าก็ปฏิบัติตามไปนำเด้อ
โดย
มันก็สิเป็นผลดีต่อเจ้านั่นละ มันก็สิเซาไว้ควบคู่กันไปเนาะก็อย่าไปท้อมันในเรื่องอัน นี่ก็ คอมเมนต์ต่างๆนานาก็ คือเว้านั่นล่ะร้อยทั้งร้อยมันก็สิมีอยู่หรอก ที่ว่าบ่กี่คนเนาะที่ว่าเพิ่น คิดที่แบบคอมเมนต์มาก็สิว่าจังใดมันในทางที่บ่ดีหรือว่า บ่ให้กำลังใจทางสาวนนท์เพิ่นจังซี่นะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็บ่ว่ากันเนาะ
โดย
ก็มีแต่ว่าสู้ สู้อย่างเดียว พ่อแม่พี่น้องเอ้ย กำลังใจสำคัญคือว่านั่นแหละเนาะ เพิ่นก็บ่ได้ว่ามีกันทุกคนดอกเนาะ ไปซะสาวนุ่นเนาะ ทางบ่าวตูนก็จะได้ขอกลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
โดย พี่น้องเอ้ย
ขอบใจหลายๆ เจ้า
โดยเนาะ พบพ้อกันคลิปหน้าเนาะ สาวนุ่นเนาะ
โดย
สู้ๆ เด้อ
โดย
โดย สำบายดี
โดย สบายดี
โดย โอเค พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางบ่าวตูนกะได้มอบเงินมอบคำให้ทางสาวนุ่นเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก่อนอื่นทางบ่าวตูนก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณเนาะ พระอาจารย์หลายๆ ที่ไว้วางใจในครั้งนี้เนาะ ก็ให้บ่าวตูนเป็นสะพานบุญมาโดยตลอดเนาะ บ่ว่าไผก็ตามแต่เนาะ ผู้ใหญ่ใจดีหลายๆ ท่านเนาะ ถ้าเกิดว่าอยากให้บ่าวตูนเป็นสะพานบุญให้ ทางบ่าวตูนก็ยินดีเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทุกเคสทุกรายนั่นแหละเนาะ ก่อนอื่นทางบ่าวตูนก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณพระอาจารย์หลายๆ ที่ไว้เนื้อเชื่อใจในครั้งนี้เนาะ ทางบ่าวตูนก็ขออวยพรอวยชัยให้ทางพระอาจารย์จงอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มี ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมคำมุ่งมั่นดังปรารถนา บ่ว่าสิเฮ็ดหน้าที่การงานใดเนาะ หรือว่าเฮ็ดหยังก็ตามแต่ ขอให้เจริญในหน้าที่การงาน เจริญยิ่งๆ ขึ้นไปเด้อเนาะ พระอาจารย์ให้มาส่ำใดก็ขอให้กลับคืนไปหาพระอาจารย์ร้อยเท่าพันเท่า สาธุเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอ้า ก่อนอื่นทางบ่าวตูนก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่คู่สู่คน ที่เข้ามาติดตามและรับชมคลิปของบ่าวตูนจนจบ และบ่กดข้ามโฆษณาเด้อเนาะ บ่าวตูนขอบบุญขอบคุณหลายๆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับคลิปนี้ทางบ่าวตูนขอตัวลงไว้เพียงส่ำนี้ก่อน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พบพ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้บ่าวตูนขอกล่าวคำว่า สำบายดีพี่น้องเอ้ย